เดี๋ยว พี่ยินดีด้วยนะ ขอให้เมย์กับกษา มีความสุขตลอดไป
เมย์ต้องมีความสุขอยู่แล้ว เพราะเมย์กำลังจะแต่งงานกับคนที่เมย์รักเขา แล้วเขาก็รักเมย์ แต่ก็ขอบคุณนะคะ ที่อย่างน้อยพี่ก็ยังอยากเห็นเมย์มีความสุข ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างที่พี่เคยทำให้เมย์นะคะ
ส่วนเรื่องลูกคุณ คุณไม่ต้องห่วงนะ เขาจะต้องหายดี ยังไง คุณจะเป็นแม่ของลูกผมตลอดไป ผมมีเรื่องจะบอกคุณแค่นี้แหละ
เดี๋ยวค่ะ
เมย์
ชีวิตที่ผ่านมา ปัญหาที่มากมาย จะยากเย็นเท่าไรฉันไม่หวั่น กี่ร้อยพันเรื่องราว ฉันยิ้มให้กับมัน เข้มแข็งให้พอแล้วมันจะผ่านไป จึงดูเหมือนไม่เคยอ่อนแอให้ใครเห็น และดูเหมือนว่าฉันไม่เคยเป็นอะไร แต่ต่อให้ฉัน จะเก่งสักแค่ไหน แต่ใจยังคงขอแค่เพียงมีใครเคียงข้างกันตรงนี้อยู่กับฉันเข้าใจฉัน ไม่ว่าจะร้าย ดี แค่ใครสักคนโอบกอดใจฉันที เท่านี้ก็พอ ยังยิ้มได้อยู่ดี ไม่ว่ามีเรื่องใด เพราะรู้ว่ายังไหวและไม่หวั่น แต่อย่างน้อยคงจะดี ถ้ามีใครอยู่ใกล้กัน คนที่เข้าใจกันและฟังฉันด้วยหัวใจ ยังคงหวังเจอใครคนนั้นทุกชั่วคืน คนที่พร้อมจะยื่นมือมาอย่างจริงใจ เพราะต่อให้ฉัน จะเก่งสักแค่ไหน แต่ใจยังคงรอแค่เพียงมี
นี่จะเป็นจูบสุดท้าย
กันตรงนี้
ของเราสองคน
เข้าใจฉัน ไม่ว่าจะร้าย
ลาก่อนนะคะ
แค่ใครสักคนโอบกอดใจฉันที เท่านี้ก็พอ แต่ต่อให้ฉัน
BUGABOO อินเตอร์